เรื่อง เสือสมิงในป่าเขมร โดย พรานดำ ความสังหรณ์ใจในการออกป่าบางครั้งก็มักเป็นไปตามลางสังหรณ์ มันอาจเป็นสัญชาตญาณที่เตือนสติสำนึกของข้าพเจ้า จากโป่งน้ำร้อนข้ามเข้าไปในเขตแดนเหนือลำห้วยโอซัมเพราะ ห้วยเปลือกที่มีน้ำใสไหลรินเย็นฉ่ำแมกไม้ทึบทึมเขียวคล้ำไปทั้งแนวป่าเขมรในตอนนั้น สมัยนั้น ข้าพเจ้าหมายถึงเมื่อ40กว่าปีก่อน สภาพป่าค่อนข้างทึบในแดนกัมพูชานี้ ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงทุ่งเขมรตายในเขตแดนไทย ซึ่งปรากฏว่าเป็นทุ่งมรณะที่เต็มไปด้วยภูตผีปีศาจคุกคามชาวบ้านชาวป่าจนเป็นที่ครั้นคราม เพราะโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตชาวเขมรล้มตายลงเป็นใบไม้ร่วงจนกระทั่งได้ชื่อเช่นนั้น เย็นนั้นอากาศครึ้มฝนกระไรพิกลอยู่แต่ข้าพเจ้าได้รอยวัวแดง อันเป็นรอยใหม่ที่สุดตามทางด่านพร้อมกับดำรงและนายข้าวเม่าพรานเขมรที่ช่ำชองป่าทางด้านนี้พอจะไว้ใจได้ว่าจะไม่พาเราไปหลงในป่าอันรกชักนี้ มันไม่ยอมหยุดพักลงนอนเลยนี่ ข้าพเจ้าหันไปพูดกับดำรงขณะที่เราพิจารณาดูรอยมันที่มุ่งขึ้นไปป่าสูง แต่มันน่าจะหยุดลงนอนในบ่อนใดบ่อนหนึ่งนะ ดำรงถอนใจยาวแล้วหันไปมองหน้านายข้าวเม่า มันเป็นวัวแดงเดี่ยวตัวใหญ่โขถ้ารู้ว่าถูกติดตามมันจะไม่ลงนอนหรือหยุดพักแน่ <laughs> พรานเขมรพูดเสียงแปลงๆตามสำเนียงของเขาแล้วก็หัวเราะ แสงแดดที่แผดจ้าเริ่มเปลี่ยนสีเมื่อเมฆฝนคลี่ตัวเข้ามาปกคลุมแทนอย่างรวดเร็วกระแสลมพัดแรงจนกิ่งไม้โยกโอนเอ็นระเนนไปตามพายุที่กราดกราวมาอย่างรุนแรง เราคงหนีฝนไม่พ้นแน่ ข้าพเจ้าหมดศรัทธาในการตามรอยวัวแดงตัวนั้นเสียแล้วเพราะเราต้องหาที่หลบฝนด้วยการอาศัยร่มไม้หรือชะง่อนผาแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นที่คุ้มกันการเปียกปอน เรามักเห็นป่าทั้งป่ามืดครึ้มเสียงครืนครันของฟ้าที่คำรามก้องป่าปั่นป่วนไปด้วยลมแรงข้าพเจ้าบอกกับดำรงว่า ดำรงเราหาที่หลบฝนก่อนดีกว่าน่ากลัวว่าคืนนี้จะกลับแคมป์ใหญ่ไม่ทันเสียแล้ว นั่นหมายความว่าจะต้องซุกหัวนอนกับที่ใดที่หนึ่งแต่ดำรงเป็นคนรอบคอบเขาเตรียมผ้าใบและอาหารแห้งติดตัวไว้พร้อมเสมอ ไม่ต่างอะไรกับนักรบที่จะออกไปรบทัพจับศึกเพราะการเดินป่าในสมัยนั้นหมายถึงอันตรายรอบด้านความชำนาญป่าไม่ช่วยได้ในยามที่ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเช่นเดียวกับที่เรากำลังประสบอยู่บัดนี้นายข้าวเม่าสบถเป็นภาษาเขมรอย่างขุ่นแค้นในความวิปริตของฟ้าดิน ดำรง ป่าเขมรนี่มันแดนเสือเหมือนกันนะ ข้าพเจ้าอดเท้าความถึงความดุร้ายของเสือสมิงที่เคยถูกบันทึกไว้ในอดีตว่าอาจารย์ชาวเขมรชอบเล่นกับน้ำมันเสือสมิงจนลูกศิษย์กลายเป็นสมิงเข้ามาอาละวาดขบกัดคนทางเมืองจันทบุรีมามากต่อมาก แต่เสือสมิงมันหมดสมัยแล้วนะพี่ดำ มันกลายเป็นนิยายไปแล้ว ผมเดินป่ามานานพอดูยังไม่เคยพบสมิงสักที ถ้าหากมันจะมาท้าทายก็ลองดูผมไม่กลัวแฮะ ดำรงพูดท้าทาย อย่าประมาทไปป่าเขมรขึ้นชื่อเรื่องสมิงจำไม่ได้เหรอว่ามันข้ามบุกป่าข้ามไปถึงน้ำตกพลิ้ว แม้ว่าจะเป็นสมัยโบราณ ชายแดนตอนนี้ข่าวเรื่องเสือเพ่นพ่านยังมีอยู่ไม่ใช่เหรอ <laughs> เสือน่ะชุมจริงพี่แต่สมิงนั่นน่ะน่าจะหมดเชื้อสูญพันธุ์ไปแล้ว ดำรงหัวเราะ อย่าพูดถึงเสือถือผีดีกว่าเสือผีแปลงเป็นคนเป็นพระได้108ก็มีเหมือนกัน อย่าพูดถึงเลยนาย เสียงนายข้าวเม่าพูดลิ้นระรัวจนฟังแทบไม่ทันตามแบบชาวกัมพูช พรานนำของเรานายข้าวเม่ามีอาการกระสับกระส่ายเมื่อเราพูดกันถึงเรื่องเสือสางแต่เมื่อป่ายังรกทึบอุดมไปด้วยเก้งกวางเกลื่อนป่าพยัคฆ์ร้ายก็ย่อมติดตามเหยื่อเพื่อความอยู่รอดของมัน ท้องฟ้าคำรามถี่ขึ้นครู่ต่อมาฝนก็โปรยปลายเม็ด รีบไปให้ถึงห้วยโอซัมเปราะ นายเข้าเม่าเร่งฝีเท้าเพื่อหาทางหลบฝน ความหวังในการตามรอยวัวแดงเลิกล้มไปโดยปริยายความมุ่งหมายว่าอาจพบโคไพรหรือกูปรีในป่าเขมรนั้นทำให้เราบุกบั่นกันอย่างไม่ยอมลดละ นายเข้าเม่าครึ่งวิ่งครึ่งเดินพาเราเข้าไปหลบฝนที่ซัดลงมาอย่างหนักตรงชะง่อนผาใกล้กับลำห้วยโอซัมเปราะ เพราะถ้าช้าไปเพียงนิดเดียวก็คงเปียกปอนชุ่มโชกแน่ ข้าพเจ้ามองดูนาฬิกาบอกเวลาเกือบ6 โมงเย็นแล้วความมืดมิดคืบคลานเข้ามาปกคลุมพร้อมกับฝนที่กระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตา ดำรงเอนหลังพิงกับผนังชะง่อนผา ตอนนั้นขณะที่นายเข้าเม่าล้วงเอาบุหรี่ของแกขึ้นมาจุดสูบพ่นควันขโมงข้าพเจ้าควักเอาเหล้าในย่ามออกมาแล้วกรอกเข้าปากแก้หนาวเสีย 2-3 อึกพร้อมกับยื่นส่งให้ดำรงซึ่งรีบรับไปเทเข้าปากอย่างไม่รอช้านายข้าวเม่ามีเหล้าสีขาวเหมือนตาตั๊กแตนของแกพร้อมอยู่แล้ว มันแรงขนาดจุดไฟติดเป็นยาขนานเอกที่ทำให้แกอารมณ์ดีขึ้นหลังจากหงุดหงิดกับดินฟ้าอากาศมานาน เป็นความรอบคอบของดำรงในการเดินทางเข้าป่าเขมรคราวนี้เขาได้เตรียมข้าวห่อเนื้อเก้งแห้งทำเค็มไว้พร้อมกับน้ำพริกเผามา3ห่อใหญ่ เราจึงอิ่มทั้งเหล้าขาวและข้าวมื้อนั้นตรงชะง่อนผาริมห้วย ด้วยความอิ่มเอมไม่แยแสกับเสียงฝนที่พัดกราดดุเดือดอยู่พักใหญ่นั้น ป่าทางนี้มีใครเข้ามากันบ้างไหมนายข้าวเม่า ข้าพเจ้าถามขณะที่ยังพิสมัยกับเมรัยที่ดื่มโต้กับลมฝนอันเย็นจัดขึ้น ทำไม ห้วยโอซัมเปราะมีไอตัวลายลายอยู่มาก พรานเขมรตอบเสียงแผ่วราวกับกลัวว่าเสียงของแกจะดังไปถึงหูของเจ้าป่า นี่ พวกอาจารย์ของนายข้าวเม่า ที่ทำน้ำมันเสือสมิงน่ะ มีเหลืออยู่บ้างไหม ข้าพเจ้ากระซิบที่ริมหูพรานเขมรอย่างลองอย่าง นายข้าวเม่าสะดุ้งสุดตัว อาจารย์น้ำมันสมิงน่ะมีเหลืออยู่แต่ไกลมากและใครอยากจะรอ เดี๋ยวได้กลายเป็นเสือสมิงไป ก็เลยไม่ต้องกลับเป็นคน นายข้าวเม่ายกมือยกไม้เทเหล้าขาวใสใส่ปากอีกอึบใหญ่ พรานเขมรอย่างนายข้าวเม่าแม้ว่าจะรุ่นเดียวกับพวกเราซึ่งกำลังอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์แต่คำบอกเล่าจากปู่ทวดที่เป็นพรานมาก่อนก็ได้เล่าถึงเรื่องสมิงและน้ำมันที่ทาตัวแล้วกลายเป็นเสือสมิงไปให้พรานลูกหลานจดจำตกทอดกันมา ฝนขาดเม็ดเอาในตอนเกือบ2 ทุ่ม ดำรงซึ่งดื่มจัดแต่ไม่เมา วางจุด375ของเขาอย่างพร้อมเสมอ ส่วนนายข้าวเม่าซึ่งเราให้ถือปืนลูกซองแฝดนั้นทำท่าเหมือนอยากจะหลับเสียให้ได้หลังจากเหล้าสีขาวที่แกกรอกเข้าไปนั้นหมดไปเกือบครึ่งขวดแล้ว ป่าเงียบสงัดเหลือแต่น้ำฝนที่เกาะค้างอยู่ตามใบไม้ที่จะสลัดลงมาเมื่อลมพัดดังเบาๆในความมืด เราไม่มีโอกาสก่อกองไฟ นอกจากนอนหนุนย่ามอย่างเงียบเชียบ มีเสียงกรนดังจากดำรงหลังจากกรอกเหล้าตบตูดเป็นรายการสุดท้ายไม่ถึง10 นาที ข้าพเจ้าวาดไฟฉายไปรอบๆตัวสัตว์ที่แขยงอย่างยิ่งก็คือพวกงูมันอาจเลื้อยคลานเข้ามาเมื่อใดเราไม่อาจรู้ได้ ทันใดนั่นเองข้าพเจ้าก็ต้องลุกขึ้นหลังจากนอนได้ไม่ถึง5 นาทีเพราะประสาทในตอนนี้เครียดจนไม่อาจข่มตาให้หลับลงได้ เสียงเหมือนคนพูดกันกลุ่มใหญ่ดังแซ่มาจากในดงข้างหน้าจับไม่ได้ว่าเป็นสำเนียงใดแต่แน่ล่ะจะต้องเป็นพวกเขมรกำลังยกกองเดินทางผ่านเข้ามาทางห้วยโอซัมเปราะ เสียงดังนั้นได้ยินชัดเจนข้าพเจ้าสะกิดนายข้าวเม่า นี่ ได้ยินไหมเสียงพูดกันนั่นพวกไหน พรานพวกนายข้าวเม่าใช่ไหม ไม่ใช่นาย ไม่ใช่เสียโค ไม่มีคนในป่านี้ มันเป็นเสียผี นายข้าวเม่าผุดลุกขึ้นอย่างตื่นตระหนกจับแขนข้าพเจ้าไว้แน่น ผี เสียงผี นายระวังตัวไว้นะ ข้าพเจ้าเขย่าดำรงพรานหนุ่มน้อยของเราผวาตื่น เสียงของเขาถามค่อยๆเพราะในป่าเขมรนี้เราเข้าใจดีว่ามักจะมีเหตุการณ์อันนึกไม่ถึงเกิดขึ้นได้เสมอ ข้าพเจ้าขอให้ดำรงฟังเสียงพูดจาในป่าข้างหน้าโน้น ดำรงพยักหน้ารับคำว่าได้ยินเป็นเสียงคนหลายคนกำลังพูดกันอยู่ ในครู่ต่อมาก็มีแสงไฟสว่างวูบขึ้นข้าพเจ้าบอกกับนายข้าวเม่าว่า นั่นเป็นชาวบ้านป่าแน่ เขาถือใต้มาด้วยเห็นไหม ป่านี้ไม่มีโค ไม่ใช่โคนะ ผีเสือผีที่นายพูดไว้นั่นแหละ เสือสมิง ผีเสือสมิง นายข้าวเม่าเบนปลายกระบอกอย่างเอาจริงเอาจังเพราะแกเชื่อว่าสิ่งที่เห็นในแนวป่าข้างหน้านั้นไม่ใช่ชาวบ้านป่าแต่เป็นผีเป็นเสือสมิง ดำรงเองก็ลังเลใจเมื่อประสบเหตุการณ์นี้เข้าระยะนั้นยังไกลสำหรับลูกซองแต่แสงใต้ที่วอมแวมไปมาระหว่างแนวป่าเสียงพูดอย่างกระชั้นกระชั้นนั้นทำให้ข้าพเจ้าคิดว่าจะต้องเป็นชาวบ้านเขมรอย่างไม่มีปัญหา อย่ายิงนะนายข้าวเม่า ข้าพเจ้าสั่งห้าม ปล่อยให้มันมาขบกัดหรือนาย เสียงนายข้าวเม่าแปลกเปลี่ยนไป ข้าพเจ้าต้องหันไปมองหน้า พร้อมกันนั้นหันไปหาดำรง เราส่องไฟฉายไปดีไหม ดำรงคงไม่วางใจแสงใต้ที่เห็นและเสียงที่พูดจากันในราวป่านั้น เขาเบนปลายกระบอก.375ไปอย่างพิศวงสงสัยเหมือนข้าพเจ้า ก่อนที่ไฟฉายในมือข้าพเจ้าจะสาดพุ่งส่องไปยังแสงใต้ที่ใกล้เข้ามาในระยะ50เมตรเสียงปืนลูกซองของนายข้าวเม่าก็ลั่นดังกึกก้องใต้ที่มีแสงดับวูบลงพร้อมกับเสียงร้องกรีดเหมือนเสียงคน ชิบหายยิงทำไม ข้าพเจ้าตวาดอย่างตกใจ นายข้าวเม่ากลับเหนี่ยวไกลลำกล้องที่ส่องไปอย่างบ้าเลือด ไฟฉายในมือข้าพเจ้าสาดไปพบกับแสงตาเหมือนแสงตาทับทิมวับวาวดำรงปลดเซฟเหนี่ยวไกล.375ซึ่งแผดกล้องไปในแนวไพร เสียงหึ่มโฮกที่ดังขึ้นครั้งนี้ทำให้ข้าพเจ้าหมดสิ้นความพิศวงสงสัย มันเป็นเสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่ตัวหนึ่งในป่าเขมรที่เรายิงได้ ดำรงส่งกระสุนเจาะเข้าไปตรงซอกไหล่ของมันได้อย่างแม่นยำ มันเป็นเสือแก่มาก ลายทางเลือนมากแล้ว แต่นายข้าวเม่ายืนกรานกับข้าพเจ้าว่า มันเป็นเสือ เสือสมิง กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิง